มื้อนี้ได้หม่ำเนื้อ คือแบบบ่เคยกินจักเทื่อนะ เห็นก็เลยลอง รู้สึกว่าบ่เคยกินนะ คันจำบ่ผิด ก็เลยลองมากินเบิ่ง หม่ำเนื้อสูตรเขมราฐว่าซั่น อีสานแท้ หกลูก 200 มันก็จะประมาณนี้ ก็สิมีสุ่มๆ จักหน่อยในแพ็ค อันนี้ชื่อร้านเขาเจ้า เอามาเด้อ ค่ารีวิว เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง น่าจะบ่เคยกินคือว่าแหละ เท่าที่จำได้นะ เป็นก้อนมาคือจั่งไส้กรอกนี่ เคยกินแต่หม่ำไข่ปลา หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อบ่เคยกิน มันสิคือส้มเนื้อปะ บ่แน่ใจ มันยังสิมีความชื้นเปียกๆ อยู่ เดี๋ยวไปตากแดดไว้จักหน่อย ตอนนี้เหลืออยู่ห้า เดี๋ยวลอยกินไปแล้วอันหนึ่ง แต่ว่าทันได้รีวิว เดี๋ยวมารีวิว ตากแดดไว้จักหน่อย พอให้มันแห้งๆ บ่ชุ่มบ่ชื้น มันเก็บได้นานอีกจักหน่อยหนึ่ง เครื่องมือก็ใช้ได้แล้ว แดดแฮงเติบ เริ่มแห้ง เริ่มแก่นแล้ว บ่เปียก บ่ชุ่มแล้ว คืออยู่ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวอันนี้ ลองชิมจักอันเบิ่งก่อน แต่ก็ชิมไปแล้วว่าติ ลองเวฟ เวฟใส่ไมโครเวฟง่ายๆ ก็แล้วกัน มันคือจั่งส้มเนื้อนะ ใส่กับไก่ย่างที่เหลืออยู่ในเวฟนำกันไป ครึ่งนาทีก็พอ เขาว่ามันกินได้เลยนะบ่ต้องเวฟบ่ต้องเฮ็ดให้สุกก็ได้นะแต่ว่าก็เวฟจักหน่อย บ่เคยกินบ่มั่นใจนะ อันนี้ก็ น้ำพริกไข่ปูมันกุ้งปูมันที่เคยกินเที่ยวก่อนเนี่ยเหลือ ยังอยู่ ลองกิน ใส่กันนี่แหละ ก็จะประมาณ แน่นดีนะ อันนี้น้ำพริก ไข่กุ้งไข่ปูเอียงไข่ปูมันนะ มีแก้วปลาเละปลาแดก <laughs> มีแก้วปลาแดกเหลืออยู่ สิแกนๆจักหน่อยนะ รสชาติก็จัง ส้มเนื้อเลยนะ แซ่บอยู่ มักสำหรับคน มักส้มเนื้อคือข่อย
รายอื่นไม่เคยคิดที่จะลองทำดูเลยในอดีต สมรรถนะของอ u ดี้ปฏิเสธไม่ได้ และผู้เชี่ยวชาญของเราหลายคนก็รักหน้าตาของมันด้วยรูปร่างของมันอิงจากรถที่เคยมีมาแล้ว Audi Coupe เปิดตัวก่อนหน้ามาหลายปี แต่พวกเขาทำให้ Quattro เป็นลูกผู้ชายแรงขึ้นซุ้มล้อกว้างท่าทางดุดันเตี้ยกว่าเดิมเท่กว่าเดิม ไม่ได้หรอกเพราะว่าเครื่องที่อยู่ใต้ฝากระโปรงนั้น ไปได้ถูกทางคุณต้องคิดไว้ด้วยว่านี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ไม่เคยทดสอบคนคิดว่ามาไม่ดีที่จริงพวกเขากลับว่าแบบแผงกระจกสองครั้งอีกครั้งมันเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีเลยของยอดรถ ยิ่งกำลังไปต่อใน Quattro พังยับและสุดท้ายก็ชนอีกครั้งเพราะเบรกเสีย แม้กระทั่งจะมีมาตรฐานด้านวิศวกรรมสูงแต่ Quattro หิมะน้ำแข็ง Quattro ไปได้หมดทั้งหมดนั่นและดุดันด้วย มันไม่ชะลอเครื่องนี้มันวุ้ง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 และมันพระเจ้ามันน่าตื่นเต้นมาก ในที่นี้บริษัทที่คันนี้คว้าชัยชนะด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดชื่อ Quattro All Wheel Drive และอยู่ๆพวกเขาก็จะอยากสัมผัสกับมัน เขาได้เดิมพันว่ารถที่ชนะแรลลี่จะทำให้คนอยากซื้อไว้ที่บ้านและเพื่อช่วยโปรโมทข้อดีที่ไกล ทุกคนรู้จักมันในยุค 80 เด็กทุกคนรู้จักมัน
หลังจากที่กินแบบเวฟง่ายๆมาแล้วก็มื้อนี้ก็มาลองมาทอดเบิ่ง มันแน่นดีนะ ทอดจักหน่อยบ่ต้องสุกแฮง บ่ต้องสุกแฮงเอาแบบกลางๆ มีเดียมเขาว่า พอมันแน่นๆนุ่มๆกำลังดี แซ่บอยู่มักอยู่ ใช้ได้